วันนี้ผมจะมาให้ ChatGPT ในการออกของของฮีโร่ใน ROV ให้ผมเนี่ยจะเอาไปลง rank นะครับแล้วดูกันซิว่า มันจะสามารถลง rank ได้หรือเปล่า เนี่ยผมก็จะพิมพ์ไปเลยนะครับเดี๋ยวช่วยผมออกของฮีโร่ใน ROV ได้ไหม เฮ้ยอ๋อฮีโร่ มาเอาเป็น หยานละกันนะครับ นี่เอาเป็น หยาน นี่อะไรครับหยานฟาร์มไว damage แรง ดูซิว่ามันจะเป็นไอเทมอะไร และนี่นะครับก็จะเป็น เซตไอเทมของหยานที่ ChatGPT แนะนำให้ผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันครับว่าเซตไอเทมที่ ChatGPT ให้มาเนี่ยมันจะสามารถลง rank ได้หรือเปล่านะครับหรือและมันเนี่ยจะสามารถเล่นได้หรือเปล่าหรือ มันจะเล่นไม่ได้ นะครับ
เริ่มอะไร ขั้นแรกเนี่ย
และต้นเกมเนี่ยผมเนี่ยก็จะฟาร์มก่อนนะครับจะไม่ไปเข้า
เลย
fight กับเพื่อนนะเพราะว่า
ก็
มันต้องใช้ของนะครับตัวอย่างเนี่ยมันต้องแบบ late game นะครับ
เก็บ
ซึ่งก็ ฟาร์มตามปกติเลยนะครับเอา buff ฟ้าเสร็จก็มาเอาเต่านะครับหลังจากนั้นก็ไปเข้า creep หลุมเล็กนะครับ จากนั้นก็ไป ฟาร์มที่ buff แดงต่อ เฮ้ยเอมิลี่โดดเข้ามาแบบนี้โดน โอ้ยโอ้มัน flick ออกไปแล้วเอาจบแล้ว ยังไม่ได้ให้เห็นแบบ พลังของหยานเลยครับหยานเซตไอเทม ChatGPT เอ๊ะ อะไรนะ เดี๋ยว ผมไม่ได้ดูผิดใช่ไหมทุกคน คือฝั่งเขาแบบ ไม่มี mage ฝั่งเขาไม่มี mage แล้วก็ไม่มี carry ด้วยโห อะไรวะเนี่ย เจอทีมอะไรวะเนี่ยฟอเรนเอาไงฟอเรนเอาไง แหม flick ไปเลยครับโอ้ย ไม่กล้านี่หว่าเราอะ ยัดเข้าไป มีหน้ามาเติม ถอยมาคลิปก่อนแล้วกันเฮ้ย เล่นไปละโอ้เข้าไปแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ยเป็นฟอเรนแท้ๆเอ้ย ผมโอ้ยโอ้ยสองตัวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนรับกูหน่อยเฮ้ย กูเกือบตาย เลือดลดไปครึ่งหลอดเฮ้ยกบเฮ้ยโอ้โหย ยิงกูโดดกบฆ่า ฟาร์มครับฟาร์มต้นเกมเราต้องฟาร์มนะครับเราจะได้มีของเฮ้ยสองตัวเอาไงเพื่อน เอาเลยเปล่า
เอมิลี่โอ้โหเอมิลี่สี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็มดีจีนครับ ติละ เฮ้ยเอโซเอามังกรไปได้เฮ้ยกบ แบบนี้โดน โอ้โห โดนนะครับเอมิลี่โอ้ยยังเลง เฮ้ย เฮ้ย โคตรแรงเลยเมื่อกี้ หรือว่าไฮโน่ double kill เลย โอ้ย แบบนี้ไฮโน่รวยเลยสิ double kill เดี๋ยวไปเอาคลิปกลางกัน อุ้ยฟอเรนอยู่กับยีน่ายีน่ายื้อไว้เพื่อน ใจเย็นเพื่อน ยีน่าเรามาแล้วเพื่อนเอนโซก็มาว่ะชิบหาย ทำไงดีวะเนี่ย เอาเลยละโอ้โหเอนโซโอ้โห โอ้เชียร์เชียร์เชียร์เฮ้ย โอ้โหถ้าเอนโซไม่มาเติมนะฟอเรน นายได้กลับบ่อแน่ เฮ้ย อันนี้เอนโซอันนี้ มันผมไม่เห็นหรอเพื่อน ยังไงดีวะเข้าไปเอาดีไหม ถอยดีกว่าครับถอยถอยนั่นไงโอ้โหฟอเรนสองตัวเลย ไปดีกว่า แวะมา buff เล่ buff แดง เฮ้ยลาเลนบนมีไฟเฮ้ยใจเย็นเพื่อนยื้อไว้เพื่อนอย่าเพิ่งตายหมดเพื่อนอย่าChatGPT กำลังไป โอ้เอมิลี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงหนึ่งคิวหนึ่งคิวสวย นี่ครับจาน ไอเทม ChatGPT โคตรตึงโหย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอโซ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกบมากบมาเพื่อนกบมากบมา โอ้ยเอโซ่มันไปเฉยเลยอ่ะโอ้ มันกลับไปหาเพื่อนผมเฉย มันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยเราตายเฮ้ย เอมิลี่เอาเฮ้ยหลงแบบนี้ก็ตายสิครับหนึ่งโอ้ยหนึ่งคิวกลายเป็นสองคิวแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนเฮ้ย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  โอ้โห
ええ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 。
ออกทันโอ้โหเอ้าฮะ ฮะ
ปาดอกใส่ใครวะน่ะโอ้โหย กดอยู่นี่นะครับพี่ปาดอกใส่ใครอ่ะพี่กลัวหยานChatGPT เหรอพี่ เพื่อนโดนเพื่อนโดนเฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีทุกคน เอาเลยดีกว่าครับอย่าไปกลัวครับเราพลังแห่งหยานChatGPT โอ้โหเฮ้ย กบกบเฮ้ยกบจะตายเนี่ยนี่ไงตายกบ เออโอ้โหเหี้ยกูตาย โอ้โห พลังแห่งหยานChatGPT ผมตายเฉยเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยแล้วกบอยู่บนตัวเดียวหรือเปล่า เขาต้องอยู่ตัวเดียวแน่เลยเขาต้องมาป้อมแห่งนี้ทุกคน โอ้โหต้องดักละ เขามาป้อมแน่ครับดูทรงแบบนี้ มาหรือเปล่าเอ้ยนั่นไงมาจริงด้วย หายตัวหายตัวเฮ้ย เฮ้ย ไปไหนวะนี่ไง ไปไหนจ๊ะโอ้ยเอฟโซมา15ละ เอฟโซแทนแล้วกัน ตายนี่ไงแล้วกบไปไหนแล้วเนี่ยกบ กบหายเฉยเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย วาร์ปทันเหรอวะ เออช่างมันแล้วกัน เอาซินเดเทียอยู่ล่างตัวเดียวแบบนี้ต้องโดนครับครับตัวเดียวต้องโดนโดนอ๋อไปไหนไปไหนเฮ้ย โอ้ชิบหายแล้วเด้งเลือดอีก อันติเลยละกัน เอาโอ้โหเฮ้ยจบบ้านก่อนโอ้ย เราจะได้ฆ่าซินเดเทียเลย เอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการที่ให้ ChatGPT ในการจัดเซตไอเทมให้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่ามันเล่นได้นะครับ แต่บางทีมันอาจจะบางไปนิดนะ เลยทำให้แบบเวลาเข้าไปล้วงเขาเราอาจจะตายเองก็ได้นะ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนจากดาบฟาร์มโซลิเวอร์กลายเป็นขวานฟาร์มแล้วก็เปลี่ยนจาก Phoenix Tooth กลายเป็นเกาะสะท้อนเนี่ยน่าจะพอดีเลยนะครับ เพราะว่ามี damage ด้วยแล้วก็ถึกด้วยนะครับเวลาล้วงเข้าไปเนี่ยเราก็อาจจะแบบไหลได้ยาวๆเลยนะ และซึ่งหากใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ด้วยคำที่สุภาพด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอยากให้เป็นตัวอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ